รถตู้ commuter ฟรีดาวน์นะครับผม3คันนี้ราคาไม่เหมือนกันนะครับผมนะทั้งที่เป็น commuter โฉมกันดั้มเหมือนกันแต่ทำไมราคาไม่เหมือนกันนะคันนี้อยู่ที่799นะครับผมทะเบียนนี้เลยราคา799ภายในออปชั่นแน่นกว่าเพื่อนเลยคันนี้ทะเบียน2950นะครับผมไมล์น้อยที่สุดแล้วนะครับผมส่วนคันนี้ เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งเดิมๆนะครับผม ราคาเบาที่สุดเลยสำหรับ3คันนี้นะแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยพี่ๆท่านใดนะครับสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาผมก่อนได้เลยที่ 0902989893 ครับผมนะและเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถและแจ้งโปรขับฟรี90 วันนะครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวด3 เดือนเต็มๆเลยนะครับผมไปจ่ายอีกทีปีหน้าได้เลยและรับชมคลิปกันให้จบนะครับเพื่อมาหาข้อแตกต่างระหว่าง3คันนี้กันเลย โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ3คันนี้นะครับผมมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างแต่ละคันความคุ้มค่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับผมมีความแตกต่างกันอยู่บ้างถึงจะเป็นโฉมกันดั้มโฉมไม่ได้เชนเหมือนกันทั้ง3คันนะครับผมแต่ข้อแตกต่างมีแน่นอนนะครับผม และพี่ๆถ้าชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันสนุกๆได้เลยให้คำติชมกันได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะข้อแตกต่างสำหรับ3คันนี้มีแน่นอนครับผมว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง โดยรวมๆภายนอกนะครับผม commuter ทั้ง3คันอย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับโฉมกันดั้มแบบนี้เหมือนกันนะครับภายนอกแต่ว่ามีคันหนึ่งไม่เหมือนเพื่อนนะครับ นั่นก็คือคันนี้เลยนะครับผมทะเบียนฮอนฮูกยอยักษ์7007คันนี้นะครับผมนะ ภายนอกไม่เหมือน ที่อื่นยังไงนะครับเพราะว่าคันนี้จะได้เป็นตัวเซ็นเซอร์ฝังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมด้านหลังนะนี่ครับผม คันอื่นไม่มีแต่คันนี้มีให้ครับผมนะเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบนี้ถือว่าพิเศษมากๆเช่นเดียวกันนะครับผมเวลาจอดเวลาขับขี่ถือว่าปลอดภัยมากนะเซ็นเซอร์ใช้งานได้ตามปกติฝังมาให้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่2คันนั้นไม่มีให้แน่นอนนะครับผม งั้นดูคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ดูที่ใบสคบนะครับผม ตามใบสคบนะคันนี้ ราคา 799,000 บาทราคาไม่ถึง 800,000 นะรถปี 2018 เลขไมล์แค่แสนต้นๆนะประมาณนี้ที่แน่ๆเป็นรถปลดประจำการเหมือนกันครับผมใช้งานน้อยๆแบบนี้เลยเหมือนกันทุกคันนะสำหรับ Toyota Commuter 3.0 D4D ของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วทุกคันการันตีแน่นอนมีบริการหลังการขายครับผมรถมีที่มาที่ไป ตรวจสอบ ระยะได้ครับผมเช็คระยะได้ตรวจสอบศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ภายในคันนี้นะ 799,000 บาทจำทะเบียนไว้นะครับผมฮอนคูกยอยักษ์7007คันนี้ ภายในได้เป็น เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งเหมือนกันนะครับผมเบาะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรทางแต่ละสำนักก็ไม่เหมือนกันนะ เรียกว่าเบาะหุ่นยนต์บ้างกัปตันซีทบ้างนะครับผมนะแต่ว่าเป็นเบาะหนังแน่นอน3แถว9ที่นั่งพร้อมวิ่งรับงานรับส่งผู้โดยสารชาวต่างชาติช่วง high season แบบนี้นะครับผมเกสตูมีให้และพิเศษมากๆครับผม ได้ตัวจอกลางมาด้วยนะคันนี้คุ้มค่ามากๆเซ็นเซอร์มีแล้วจอกลางมีแล้วจอ touch screen ด้านหน้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม นะพิเศษมากเลยราคานี้แถมยัง คันนี้นะฟรีดาวน์ได้ด้วยอีกต่างหากนะครับผมกับราคา 799,000 บาทฟรีดาวน์ได้แต่ว่าแนะนำจ่ายค่าประกันค่าโอนแยกนะครับผมนะค่าประกัน ค่าดำเนินการนะ ไม่เท่าไหร่นะครับผมคันนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผมเครื่องยนต์ใช้งานได้ตามปกติรถเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีวิวละเอียดกันเยอะนะให้ดูข้อแตกต่างอย่างเดียวก็พอ สำหรับคันนี้ ทะเบียนฮอนฮูกยอยักษ์7007นะครับผมจำเลขทะเบียนแล้วก็ทักไลน์มาหาผมหรือโทรหาผมก่อนได้เลย 0902989893 ครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาคันนี้ ทะเบียนฮอนฮูกออ่าง2950นะครับผม ดูใบสคบก่อนเลยแล้วกันเซ็นเซอร์ไม่มีนะแต่ว่าคันนี้พิเศษตรงที่ว่า เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับผมแค่ 93,000 กิโลเท่านั้นเองปี 2018 เหมือนกันนะครับผมราคาอัพขึ้นมาหน่อยนะ 819,000 บาทครับผมแต่ได้เลขไมล์ไม่ถึงแสนน้อยกว่าคันนู้นน้อยกว่าคันที่3เยอะครับผมนะเลขไมล์ไม่ถึงแสน commuter หายากแล้วรถตู้โฉมกันดั้มแบบนี้นะครับผมเลขไมล์ไม่ถึงแสนแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะถึงไม่มีเซ็นเซอร์มาให้แต่คันนี้คุ้มค่าตรงที่ใช้งานน้อยนะครับผมเปรียบเทียบกันระหว่างตัวราคา ของตัวรถนะครับผมและเลขไมล์และ นี่ครับโดยรวมนะลองเทียบกันดูคันไหนคุ้มกว่าพี่ๆเอาไปใช้งานแบบไหนมากกว่าอะไรแบบนี้ครับผมนะสามารถตรวจสอบได้ทุกคันเหมือนกันนะครับผมนะเมื่อกี้เห็นแวบๆมีใบ service มาด้วยนะครับผมนะ มั่นใจได้เลยแบบนี้เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะครับผม คันนี้อยู่ที่ 819,000 บาทคันนี้อยู่ที่799นะครับผมนะ819กับ799คันไหนคุ้มกว่าลองเทียบกันดูได้เลยนะครับผมและ พี่ๆใช้งานแบบไหนลอง มาปรึกษากับบูมก่อนได้ครับผมนะไม่คิดค่าบริการสักบาทเดียวนะครับผมนะแต่ว่าโฉมเดียวกันแน่นอนนะออปชั่นต่างกันเล็กน้อยนะครับผม โอเคมาต่อกันที่คันที่3เลยแล้วกันไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมเหมือนกันภายนอกเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม นะ part เดิมจากโรงงานทุกชิ้นส่วนเหมือนกันหมดนะสัดส่วนโค้งเว้าเหลี่ยมสัน คันนี้ ราคาเบากว่าเพื่อนเลยนะครับผม นี่ครับปี 2018 เหมือนกันนะเลขไมล์160,000ก็ไม่เยอะนะครับผมกำลังพอดีพอดีนะราคาเบาลงมาอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับผมคันนี้ราคาเบาอยู่เหมือนกันนะ ได้เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งเหมือนกันเลยนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านเช่นเดียวกันเกสตูมีมาให้นะครับผมแบบนี้ออปชั่นไม่ได้จัดเต็มเลขไมล์ ไม่ใช่น้อยที่สุดนะครับผมราคาแต่ราคาเบาสุดเลยนะครับ เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะ ดอกเบี้ยทั้ง3คันนี้อยู่ที่ 3.99 เท่านั้น อาจจะถูกกว่าป้ายแดงเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะถ้าพี่ๆเล่นรถตู้หรือว่าใช้งานรถตู้อยู่แล้วจะทราบกันดีครับผมรถตู้ commuter นั้น ดอกเบี้ยแพงมากๆนะ ป้ายแดงนี่โห4 บาทได้เลยนะ 3-4 บาทเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าของเรามาในโปรโมชั่นสุดพิเศษ 3.99 นะครับผมแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมและมีโปรขับฟรี 90 วันครับผมช่วง high season แบบนี้พลาดไม่ได้เลยครับพี่ๆที่จะเอารถไปวิ่งรับงานนะครับผมรับส่งผู้โดยสารนะช่วง high season ตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆผมมีโปรขับฟรี 90 วันมาให้แล้วนะครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานเลยช่วง high season แบบนี้ 3 เดือนเต็มๆครับผมไม่ต้องจ่ายค่างวดนะ รับงานรอบนึงก็หลายพันนะครับผมนะแต่ว่าไม่ต้องเอามาจ่ายค่างวดเก็บไว้จ่ายอีกทีปีหน้าเดือนมกราได้เลยนะครับผมผ่อนเบาๆแค่เริ่มต้น 15,000 บาท 14,000 บาทประมาณนี้เองนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจรีบจับจองกันเข้ามานะครับ 0902989893 ครับผมคันนี้ ทะเบียน 7007 เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งจอกลางเซ็นเซอร์ถอยจอทัชสกรีนมีมาให้คันนี้ 2950 เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะครับผมราคากำลังดี ส่วนคันนี้ 2880 เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งเช่นเดียวกันนะครับผมราคาถูกสุดเลยใน3คันนี้นะครับผมนะพี่ๆก็ลอง ตัดสินใจกันดูนะครับผมนะแล้วก็หรือจะปรึกษากับผมก็ได้นะผมไม่คิดค่าบริการเลยสักบาท นะครับถ้าอยากได้รถตู้ไปวิ่งใช้งานโทรหาบูมได้เลยครับ 0902989893 ครับผมทุกคันพร้อมใช้งานบูมดูแลให้ครับผมดูคลิปบูมโทรหาบูมให้บูมดูแลพี่ๆและรถของพี่ๆได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับ ถ้าพี่ๆชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกปุ่มเลยที่มีนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหาข้อแตกต่างเพิ่มเติมของ3คันนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะถ้าพี่ๆ ชอบใจคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสามารถโทรมาปรึกษากับบูมก่อนได้นะถ้าพี่ๆอยู่ภาคเหนือภาคใต้นะที่ไม่ใช่กรุงเทพก็มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ต้องกังวลเลย โอเคครับ เริ่มยาวแล้วผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมรถเข้าใหม่จะเป็นคันไหนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม